ที่จังหวัดชัยภูมินั้น ก็สนองนโยบายรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ประชาชน โดยได้ดำเนินโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้แต่ละชุมชนสามารถใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะโดยนางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากรัฐบาลตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้วยการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความเดือดร้อนแก่ประชาชนค่ะ
ในการคัดสรรครั้งนี้ก็มีผู้ประกอบการนะครับนำผลิตภัณฑ์เข้าร่วมการคัดสรรจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งประเภทอาหารมีเครื่องดื่มมีผ้าและก็เครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งนะครับของที่ระลึกนี่ก็มีแล้วก็ประเภทสมุนไพรนะครับในการนี้คณะกรรมการก็ได้ประเมินศักยภาพและส่งผลิตภัณฑ์ให้ส่วนกลางเพื่อทำการพิจารณานะครับ
ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อจับระดับผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตลอดจนเพื่อจัดระบบฐานข้อมูลที่จะใช้ในการทำงานเชิงบูรณาการของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเสริมสร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับกับบุคคลทั่วไปสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนรวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ผลิตผู้ประกอบการและชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP นั่นเองค่ะ